สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐภาสิทธิศุขนะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านธงชื่อร้านธงร่มโพธิ์ค่ะ เป็นรุ่นที่ 4 นะคะ ที่ทำธุรกิจนี้ต่อจากครอบครัวคุณพ่อแล้วก็คุณปู่ค่ะ ก็เลยเริ่มแรกเลยนะคะ มาจากของคุณปู่ที่เขาทำร้านธงเพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยคุณปู่เนี่ยทำอยู่ที่เป็นมหาดเล็กของรัชกาลที่ 6 ค่ะ แล้วคราวนี้ท่านก็ได้ออกจากราชการมา ท่านก็เลยมีความคิดริเริ่มว่า ท่านอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับ เพราะว่าท่านใกล้ชิดกับ รัชกาลที่ 6 ท่านก็เลยอยากจะขายธงชาติ เป็นความคิดเริ่มเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยธงชาติก็คือต้องไปตามหาร้านสังฆภัณฑ์ถ้าเราอยากได้เสาธงก็ต้องไปตาม พวก เขาเรียกว่าโรงไม้ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มมีความคิดเริ่มจะจำหน่ายธงชาติแล้วก็เราก็เปิดเป็นร้านธงโดยเฉพาะเพื่อให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็มาซื้อธงชาติได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยร้านธงริเริ่มเลยชื่อว่าร้าน คลังเสาธงค่ะ ที่คุณปู่เริ่มทำแต่แรกนะคะ แล้วท่านก็ได้เปลี่ยนมาเป็นร้านเสาธงชาติคราวนี้คุณพ่อเข้ามารับกิจการต่อก็เลยท่านอยากจะแบบเหมือนให้คนระลึกถึงว่า แบบผู้ที่เปิดร้านธงชาติร้านแรกในประเทศไทยก็คือชื่อคุณปู่คือหลวงสิทธิบรรณาการ ก็เลยได้เปลี่ยนมาเป็นร้านธงบรรณาการค่ะ ด้วยความตอบสนองคือคุณพ่อก็อยากจะแบบระลึกถึงที่คุณปู่ได้ริเริ่มทำร้านธงนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่มมีคิดที่จะทำนะคะ เราก็จะเอาพวก เป็นการปริ้นเครื่องปริ้น3มิติขึ้นมาเป็น 3D มาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยแค่เริ่มทำแค่เป็นของรัชกาลที่ 10 ค่ะในหลวงองค์ปัจจุบันวปล.แล้วก็ตอนนี้ก็คือที่หญิงจะทำเพราะว่า เกี่ยวกับส่งไปเมืองนอกเกี่ยวกับตามสโมสรฟุตบอล ตอนนี้ก็กำลังเริ่มหา การตลาดแล้วก็กลุ่มลูกค้าค่ะ ใช่ค่ะ ประเทศที่จะส่งก็คือยังไม่แน่ใจอาจจะเป็นยุโรปก่อน เพราะว่าประเทศนั้นเขาคือเกี่ยวกับการเชียร์ฟุตบอลเขาจะเยอะหน่อยค่ะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นผู้ผลิตนะคะ ก็เราก็ยังคงเดิมลูกค้าแล้วก็จะมีแผนการตลาดอย่างเช่นการทำเพจ Facebook ขึ้นมาเพื่อเข้าหาช่องทางลูกค้าได้มากขึ้น ขายออนไลน์ก็กระจายไป แล้วก็เรายังมีกลุ่มลูกค้าเดิมที่เป็นลูกค้าหลัก แล้วก็มีกลุ่มโรงเรียนต่างๆ เช่นวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เรายังคงแบบเดิมขึ้นมา แล้วก็ใช่ หลักๆเลยก็คือการขายออนไลน์ที่เราทำเพจ Facebook ขึ้นมาก็ขายได้ แต่ก็จะมีติดขัดช่วงโควิดนิดหน่อยค่ะ ที่ว่าตอนนั้นก็คือเงียบไปหมดเลย เพราะว่าบริษัทต่างๆก็ปิดตัวลง แล้วก็ยังขายได้ แต่ตอนนี้ก็ที่ทำมาก็คือ ก็ดำเนินมาตลอดแผนการเดิมอะไรค่ะ แต่ว่าเพิ่มช่องทางแค่ขายออนไลน์ ตอบลูกค้าทางช่องออนไลน์ค่ะ ก็ silk screen ก็มีมาตั้งแต่รุ่นสมัยคุณพ่อทำมาใช่ค่ะ รุ่นแรกๆก็จะเป็นแค่ธงคุณพ่อก็มาทำเป็น silk screen เพิ่มคราวนี้ก็มี inkjet แล้วก็เป็นไฟเบอร์กลาสค่ะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะทำเกี่ยวกับกรอบรูปของเราอะไรเงี้ยค่ะ ที่ทำเองแล้วก็เป็นไวนิล งานที่ทำมาค่ะ ใช่ค่ะ ทุกพระองค์แล้วก็ทุกขนาดค่ะที่ลูกค้าต้องการใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมีพวกธงนานาชาติขายเพิ่มเติมแล้วก็เหมือนธงลาวธงสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยค่ะ ตามเทศกาลต่างๆของไทยค่ะ ค่ะ ถ้าคนสนใจจริงๆคือพูดง่ายๆก็ธุรกิจธงจะเป็นกลุ่มเฉพาะเจาะจง แต่อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้เกี่ยวกับสัดส่วนต่างๆของเฉพาะธงชาติ แล้วก็ต้องมีการขออนุญาตในการผลิตธง ในราชการต่างๆอะค่ะธง พวกธงวปลพระปรมาภิไธยย่อของแต่ละพระองค์ต้องมีการขอ อนุญาตในการผลิต ค่ะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าบ้านเราเลยก็หนักๆก็ธงชาติต้องมีสัดส่วนตามที่เขาต้องการค่ะ แล้วก็สีที่ถูกต้อง ใช่ค่ะ แล้วก็ คนรุ่นก็ไม่รู้นะคะว่าคนรุ่นใหม่จะสนใจธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันเป็นการเฉพาะเจาะจงของกลุ่มแต่ว่าธุรกิจนี้อาจจะไปได้เรื่อยๆ แต่อาจจะแบบดำเนินช้า ถ้าอยากจะทำก็คือต้องอดทนให้มาก ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรอะค่ะ เพราะว่าผลออกมามันก็อาจจะเป็นยอดเงินหรือว่าแบบถ้าเราชอบมันเราก็ เงินมันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานแค่นั้นเองอะค่ะต้องสนุกไปกับการทำงานทุกอย่าง